สวัสดีครับวันนี้โรงปั๊มจิรชาเราอยู่หน้าขั้นตอนการผสมมวลสารนะครับสำหรับทำพระผงนะครับนี่คือมวลสารที่ลูกค้าส่งให้มานะครับ มวลสารหลวงปู่ศรีดูนะครับผมข้างล่างหลวงพ่อโอภาสนะครับ งานนี้เราจะผสมมวลสารสำหรับทำพระผงงานหลวงพ่อโอภาสนะครับผม อันนี้เป็นสีมวลสารที่เราตั้งต้นอ่าเป็นเนื้อที่เราเตรียมตั้งต้นไว้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่มวลสารนี้ลงไปด้วยกัน นะครับเดี๋ยวแกะกล่องกันสักครู่นะครับ อ่านะครับแกะกล่องออกจากกล่องแล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวจะให้ช่างเทมวลสารลงไปนะครับเนี่ยลูกค้าห่อแพ็คมาอย่างดีนะครับอ่ะเปิดนะครับ เทลงไปให้เห็นเห็นเลยนะครับทุกเนื้อทุกมวลสารที่ท่านนำมานะครับ นะครับ ใส่ลงไปนะครับเพิ่มความเข้มขังนะครับ ท่านอยากได้อะไรให้เราเอามาใส่นำมาได้เลยนะครับ อ่า เมื่อใส่ลงไปหมดแล้วนะครับทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ช่างคลุกครับ สำหรับท่านที่ถามมานะครับว่าพระผงทำสีอะไรยังไงได้ไหมนะครับอย่างงานนี้เจ้าภาพต้องการสีออกขาวๆนะครับอ่าเราจัดให้ได้นะครับงานที่ผ่านมาสีดำสีเหลืองสีอิฐนะครับ ใส่ได้ทุกสีนะครับผมขอให้ท่านแจ้งมานะครับผม อ่าแล้วก็มีคนถามมาว่าอยากใส่หัวเชื้อน้ำหอมต่างๆได้ไหมนะครับใส่ได้นะครับอ่ะเมื่อผสมเสร็จแล้วนะครับ ช่างจะใส่หัวเชื้อน้ำหอมนะครับ อ่ากลิ่นมะลินะครับงานนี้นะครับ อ่าใส่เลยครับช่าง ได้นะครับอันนี้งานนี้กลิ่นมะลินะครับผม ใส่เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเมื่อคลุกเคล้าจนได้ที่เราจะขึ้นเครื่องนะครับเพื่อที่จะหลอมอัดเนื้อให้ ให้พร้อมสำหรับการเข้าสู่การปั๊มพระผงนะครับผม อ่าครับ จากเนื้อมวลสารที่เราผสมแล้วนะครับขึ้นเครื่องนะครับ ขึ้นเครื่อง นะครับ ทำการอัดเนื้อรวมนะครับ ให้เนื้อดินแน่นนะครับเนื้อมวลสารแน่นนะครับพร้อมที่จะเป็นพระผงต่อไป นะครับผมอ่านี่จำแรกนะครับเอาขึ้นมาเป็นลูกผสม นะครับทำอย่างนี้นะครับจนหมดถังนะครับจนหมดถังนี้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะทำให้ดินพร้อมที่จะเกาะลงตัวนะครับ เมื่อเราอัดเข้าเราเอาพิมพ์พระผงมาอัดเข้าไปนะครับ ครับผม ตอนนี้ลองเทสนะครับ นะครับ งานจริงไม่มีพลาสติกนะครับผม อันนี้เป็นตัวลองเทสนะครับ เพื่อถนอมพิมพ์นะครับ อ่า ตั้งพิมพ์นะครับ ก็ใช้พลาสติกรองไว้นะครับ เพื่อที่พิมพ์จะได้ไม่เลอะเทอะเปื้อนเปื้อนนะครับ อ่ะลองแกะออกมาครับผม เมื่อกี้มาแล้วหนึ่งองค์นะครับ ตอนนี้ดินยังไม่หมาดนะครับ เนื้อว่านยังไม่หมาดนะครับ จะต้องรอให้เนื้อว่านเขาหมาดก่อนนะครับ จริงๆแล้วนะครับผม แต่นี้ตามตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ อ่า นะครับ จะเห็นว่ามีเม็ดสีฟ้าๆโผล่ขึ้นมาจะเป็นมวลสารนะครับ ที่ลูกค้านำมานะครับ ถือเป็นความสวยงามของเหรียญนะครับผม อ่า นะครับ อ่ะ ดินยังไม่หมาดนะครับ ต้องรอดินหมาดแล้วถึงจะมาปั๊มนะครับ อันนี้ปั๊มเป็นตัวอย่างให้ดูก่อน นะครับ คมชัดแน่นอนนะครับผม อยากได้งานสวยงานดีโทรหาเราครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า โรงปั๊มจิรชายินดีให้บริการครับ